เข้ามาในห้านพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีตอนสวยเด้อตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงกว่าๆเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน เฮาเข้ามาเอาน้ำมาคนเดียว แต่กี้ว่าสิมากับร้านกับไปตามทางกะบ่มาจักเถื่อขี่ซาเล้งมา มีเงินกับบักกระตุนเข้ามานำ มาซื้อน้ำจ้าให้ทีมดำนาทุกคน เป็นน้ำทรงปาดรวมๆแล้วจักเป็นเท่าไรจอกวะนี่21 จอกนะคะ พอดีว่ามีเอื้อยเราเลี้ยงน้ำทีมงานดำนาเนาะป้าโถมื้อนี้เฉพาะเจ้าเดียวกับป๋าไปแล้ว21แก้วซ้ำสิเอาเงินจ้าทุกคนอันนี้เฮาอันซ่อนมาคนเดียวก็เลยใส่โฟม มันจังสำบายเนาะมันต้องเฮ็ดแบบนี้แหละ จังได้ก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อเนาะที่เลี้ยงน้ำคนงานดำนาจ้า ได้กินน้ำเย็นๆคือสีเซาเมื่อยพี่น้องแบบใจดีแฮงเบิ่งเนี่ยโห มันก็บ่ได้เมื่อยบ่ได้ม้อยละคันดำนาเป็นแบบนี้เนาะอันนี้หน้าอำมาลาจ้า เพิ่นเลี้ยงคนงานให้ทุกคนที่มาดำนาซอยเลยเนาะ อันนั้นใส่หันบ่ได้มีแต่ซ้ำนี่ทุกคนแล้วก็มีขนมอีกเนาะ อยู่ในนี่200-300 บาท มันหลายอยู่เด้อโห หลายแฮง ซอนเก็บ อันนี้ขนมทุกคนเดี๋ยวนับใหม่ยันหลง
10 20 30 40
เพื่อดำหน้าแล้วนี่ยันเบาหวานความดันมาเยือนอยู่ ผู้ใดที่มาถือตาซุมเฮาน่ะเนาะถือว่าโชคดีแฮงทุกคนบ่ได้อวยเจ้าของดอก แบบว่ามีเอ่ย FC หลายๆคนแบบใจดีแฮงทั้งเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมทั้งไหติบเนาะ จากทุกช่องเลย เมื่อวานนี้ก็ได้ติบ มื้ออื่นก็น่าจะได้ติบอีกเนาะ เอื้อยเราเลี้ยงทั้งน้ำแล้วก็ให้ทั้งติบ ต่อมื้อแลงพู้นแหล้วเราจั่งสิจะไปหาเงิน มาให้เขาเจ้า มาฮอดเรียบร้อยทุกคนนี่ มาเลยลุง คนแรก มา
สบายดีพี่น้อง
ยังไผเนี่ยเอิ้นกันมาเอาเนี่ย
ขอบใจขอบใจเด้อ
อันลุงของเจ้าน่ะมันผุพังอยู่
ใส่
นี่
โอเคโอเค
โอเค พี่
น้ำ
ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะป้าของ
อันมีขนมอยู่ในถุงหันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจหลายขอบใจหลายเลี้ยงน้ำเย็น
เนาะขนาดเจนี่กับเอื้อร้อย
อร่อย
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เจ๊เอา ออกไปเพื่อนเอื้อร้อยเนี่ยอันหนึ่งของเรากับโอวัลติน
อย่าเจ็บอย่าไข้
นี่ พรจากลุงเลินนะคะ สาธุ
มีความสุขกายสุขใจคือพ่อและมนุษย์เท่านะพี่น้องสุขทางกายสุขทางใจคือว่ามีหยังเทียบได้แล้ว
แม่น จ้า โอวัลตินแล้วก็น้ำก้อน ขนมมาออกเด้อ หากกะสิย่างขึ้นมาอยู่ดอก แก่ไปแก่มาอยู่นี่แหละเจ้า
บ่เอาดอกไปนะ
โอเค ทุกคนไปก่อน อันนี้มันเปิด เจ๊ ฮอดไฮ่นาแล้วเจ้า จักสิซื้อไปจังใดบัด มายก มายกจ้า ป้า
มาใส่กันที่วัด
นี่แหละ อ๋อ สิยกวีดบ่ น้ำมันไง โอเค ให้คุณผู้ชายแบกเลยจ้ะ มาจ้า มาจ้า กินแล้วบ่ให้นั่ง กินแล้วบ่ให้ขึ้น กินแล้วก็ให้ดำต่อเลยจ้า 5-6 โมงแลงกึก
เดี๋ยวสิคาดให้นี่ต่อ
<laughs> ว่าพ่อบ่อยากกินน้ำ บ่คันเว้าแบบนี้ว่าซั่น
ฉันอยากฉันจะกินน้ำให้นาจ้า
จ้า จ้า มาเด้อ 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 ของไผนี่เลือกเอาเลยจ้า มีขนม มีน้ำ ของเจ้าเอาหยังนะ เอาชาไทยพี่เด้อ น้ำอันนี้พี่ เทใส่ในไอ้
มา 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 มากินน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวสิคาดอีกไฮ่นึง
นี่ เทใส่อันจอกเลยก็ได้เจ้า แม่น
มันบ่จาง
อันนี้ที่ปรุงบ่จางดอก อันปรุงไว้ข้างๆ เดี๋ยวเฮาไว้ปรุงจอก โอเค ตั้ง
ไผสิเอาน้ำยังพี่น้อง
เงินอย่าปีกเงิน อีหลากะอยากถอยหลังลูก
น้ำยังไง
ของเราชาไทย อันเทเอาเลยก็ได้จ้า บริการเองก็ได้เด้อ
อีนั่น
ฮะ
นี่แม่
ได้อยู่ อยู่ในอันนั้นนะ คนเอารถในแก๊ส
เดี๋ยวสิเทให้
พูนพูนเอื้อยอยู่ในบ่อนอันนั้น แม่นอยู่ในโฟม ยกขึ้นก่อนอันน่ะ เห็นอยู่ ส่องลงไป
ของพิเศษของฉัน
พิเศษ
ไง
แกะให้ทุกคนหั่นล่ะ ใจเย็นๆ ได้กันทุกคน ของเพิ่นเอาชาไทย
ชาลาวก็บ่เอา จ้า จ้าเด้อ ขอบคุณคุณเลี้ยง
ขอบคุณนะคะ บ่รอดตายย้อนเอื้อยเด้อจ้า
ของฉันชาเขียว
บ่รอดตายหรือบ่อดตายวะ
กินแม่ได้เงินนำเนาะพอดีเอา
อีหยังก็ ของสาวบุญโอวัลตินเด้อ อัน ลอยมาแกะให้ป้าบุญนะลูก
เจ้าของดำ
ของป้าบุญโอวัลติน
ใส่ทางถุงมันบ่เฮ้ย ใส่ถุงขยะมัน
ป้อนลงข้างกล่องนี่ก็ได้
ของฉันบ่ชาเขียวนะ
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่ง
แม่นบ่
ของเจ้าเอาหยังให้วะ
เอาหลอดน้อยหรือหลอดใหญ่
หลอดน้อยหรือหลอดใหญ่
เอาบ่ เอาแม่นั่นแหละ
ไข่มันได้กรอบ
เอาเจ้าแกง
ไข่มันจะขึ้นปาก
เอายังมือเจ้า
เอาโอนติน
โว้ว่าแล้ววะ
ถูก
ดูจนให้มันแซ่บปะเนี่ยดูนั่นนี่
บ่มีสองอัน
มีหลายอยู่เพราะว่ามันสั่งมาประมาณ6-7อันพอแหละเพราะมันบวกในรายการอันนั้นเป็นโกโก้ปะจ๊ะ
โกโก้นี่โปรตีน
โอเคสึกละ
แม่จะเค็มให้ดำ
เอาจอกมาให้แม่เจี๊ยกไหมลูก
อร่อยอันกระโดด ชาเขียว
ของเราชาเขียว
หวยเปิดกินแทนเด้อ บ่ต้องมาก็ได้ขอยกินแล้ว
เบาหวน
บ่ห่วย
บ่หวยหนหวยหนนะบ่หนหวย
ซื้อหวย
ได้ซื้อมาอีกแล้วเจ้า ไปหาใส่สายยาให้แล้ว
นี่
โอวันตรีนของคุณแม่บุญ
บักห่อน
ตุ่นเอ้ยมันก็อย่าซนหลาย นี่ดูดให้มันชื่นใจอะดูดดูดดูดให้เบิ้งนะดูดให้เบิ้งนะ
ดูเลยให้มันแซ่บ
เอ้า มันกัดหัวซะก่อนเด้ ใช่ไหม ขอเจียมอ่ะ
แกะ
แสบอยู่เว้ย
อร่อยนี่ไงแม่เต้นแน่
เป็นการดีอันนี้แผนกบริการจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไม่เท้าเอายัง
ชาเขียวจ้า
อ้าวชาเขียวพอดีเลย
ชาเขียวของเมยรุน
ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่ซื้อน้ำเรียก คนของน้ำในหมู่
ขนมก็มีเด้อชุมเจ้า
กินน้ำก็จะกินขนม
ชาเขียวของสาวอะไรอีกบ่เจ้าของภายในของประแพง
หอมหวนเลย
บักจ้อยได้สะ
มันอยู่เทิง
เอา
แต่คนกะมันก็อยู่เลย มันอยู่กับไผอยู่คนเดียวเลยอยู่กับเขาไอ้แข็ง
เขาไปแห่งกับอยู่พุ่น
มา
มาเด้อจ้ามาเด้อผู้สบายดีผู้บ่าว นี่
สั่งยัง ใครสั่งยัง
มีแต่หนุ่มๆของข้าเจ้านะสามหนุ่มเนื้อทองนะอัน นมสด
โอ้
แล้วก็ของสาวนกนะซาเขียวได้เนาะ มันอยู่ แม่นถึกแล้วนี่
เอาหายสลบ
อีร้อยใส่หลอดใหญ่ให้เอื้อยไหมลูกจะใส่หลอดพิษ
นมแห้งนะออกมาเดี๋ยวนี้นมบูดนะมึงออกมา มึงเฒ่าแล้วออกมา
ว่าจะกินน้ำสดบ่
ป่าโอวันตรีน
น้ำบ่สดแต่ยังไปอยู่น้ำเขา
ราศีนี่บ่ถามก็ได้กาแฟ แม่นบ่
แม่นบ่บ่จอย
กินน้ำแล้วก็ลดแน่
ชาไทยร้อยแก้วนมสด
กาแฟแม่นบ่
โป้คือขึ้นขนาดนออยู่ให้นะ ทงนี่คนหลายได้กินดีน้ำด้วยจ้าบ่ได้หลายแต่คนนะจ้าอาหารการกินอุ้ยอันให้ข้าเจ้าเนี่ยได้
กินเลยกินเลย
อามานี่ได้กินเบิด
มันเป็นแต่แซ่บแท้
เลือกได้เลยจ้า ข้าวต้มขนมไม่เบิดเพียบพร้อม มาขันโฆษณาให้นานี่
ใช่ก่อนดิ เมื่อละ
เมื่อยแฮงว่าซั่น
โอ้ย กินแอมกินอิ่มแล้วก็สิดับไฟดำชัดค่ำไปเด้อบาดนี้เด้อ
เอา
เออ
ขึ้น 5 โมงแลง
เป็นนมสู่ตายอะ
ได้กินนมแล้วก็สู่ตายแล้วนี่ ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้กินนมป้า หน้าขาวหน้าใส
ลอยใส่หลอดใหญ่ที่มันมีไข่มุกนะ
มันมีไข่มุก มีไข่หลอดใหญ่
เขาก็ล้างแหงนะ
อยู่ในหั้นแล้ว เดี๋ยวจั่งอันบ่เพิ่มใส่เด้อของเขาเจ้า ก็ใส่พอให้แต่คนในนี่ เดี๋ยวเฮาจั่งสิย่างขึ้น
ไปครบแล้ว อัน เจ้าบ่
คนนี้ได้ยัง คนนั่งได้ยังน้ำ
ยังบ่ทันได้เด้อ ยังอยู่
จุ่ม
เด็กน้อยก็แจกเงินอีกบ่
ดีขนาดเจ้าของนาบ่ได้เสียหยังเลย โอ้โหย สมาดวงดีแท้นี่นะฮะ
มีแต่แจกกับกินนี่แหละ นาก็เริ่มบ่ได้เทื่อนี่นะ น้ำแห้งเบิดแล้ว
แห้งก็ซ่างแล้ว บ่แม่นนาข่อย มื้ออื่นข่อยบ่มาดอก <laughs> ซุมเจ้าเลี้ยงดูๆ เด้อ ให้น้ำนาลาวแห้งแล้วก็ล่อบ่มาซอยลาวบัดนี้เจ้
บ่แล้วน้ำกินข้าวกินน้ำนี่บ่
โอ้ เฮาก็สินั่งเด้อจ้า ตั้งแต่เฮ็ดมานี่กะ มันคือสิมาแห้งไวแท้
น้ำให้นะ
ชื่นใจไหมคะ
มันบ่อยากหวานรีดนมแท้นะ
แซ่บอยู่บ่
บ่นะ อยากได้รีดนมแท้
แซ่บอยู่บ่ผู้บ่าว
นมบูด
มีแต่น้ำจากเอง
เจ๊กินเข้าไปสิบ่ท้องเสียบ่นมบูด
เอาบ่จ้อย
อันนี้กาแฟ
เจ๊บีบนมจะให้นี่
ของใครอีก
กาแฟยังเหลือของไอ้อันนั้น โกโก้ตัวสีดำๆ ตัวนี้นะ
ขาดเนาะ คอยไปขาดให้นี่
ดวงน้ำพา โอ้ โอ้ โอ้ย มานะแม่เจี๊ยบแหละเป็นน้ำพาเบิด อ้าว กับผ้าเลยเด้ดิ ตะกี้สวรรค์ปิดออเดอร์ไปแล้ว สุเพิ่นมาก็เลยเปิดให้ใหม่ ขอบคุณค่ะ อันนี้โกโก้
ขอบใจหลายๆ เด้อ เอฟซี ผู้เลี้ยงน้ำเย็นๆ มีแฮงยาวๆ
เลี้ยงน้ำเลี้ยงขนม เอ้ย อย่าเลี้ยงหลาย ให้เจ้าของนาเลี้ยงแน่ เงินเจ้าของนาบ่ทันได้ใช้ซ้ำนี่ <laughs> นะแม่นคัก ไหน ไอ้นี่นะเนาะ นี่เจ้าของนาเด้อ เจ้าของนา
ผ่านมาเบิดหลายบาทแต่ได้เบิดแล้ว
อย่าเว้าผ่านมา ต้องเว้ามื้อนี้ เว้าปัจจุบัน
เหลือแต่มันสิออกมือ
บ่ มื้อนี้เงินออก เงินออก มาเร็วกินนำเจ้าของนานี่เจ๊ เพิ่นสิหมกปลาแดกสู่ซุมเฮากินเบิ่งติผู้เพิ่นนะ ยานะ เพิ่นอยากเว้าในกะยานะ เพิ่นยังหลายอยู่ดอก
ยาดีบ่ลูก อ้อยเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
บ่ได้มีเหื่อ บ่ได้มีแฮงเนาะอ้ายเนาะ
ยังอยู่ ยังอยู่บ่น้ำ
โอ้ย เอาน้ำขึ้นไปให้เอื้อยแห้งก่อนเด้อทุกคนบัดนี้ กินแล้วแล้วก็ยาวให้มันแล้วเด้อผู้ เหลือให้สุดท้ายแล้ว คนละหน้าลัดก้นลัดหลังกันก็จบ
มันกะเอาไว้ใส่บ่
แซ่บบ่ แน่มา แน่มา หนึ่ง สอง แน่มาเอื้อย โอเค เนาะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ กินน้ำเย็นๆ แบบนี้ก็มีแฮง ผู้ทั้งขนม
ลงต่อ
มื้อนี้ขึ้น6 โมงแลงเด้อเจ้าเด้อ
เอ้ยมาช่วยไล่มือแล้วมือได้เมื่อยก็บ่ต้องลงมาก็ได้
ข่อยก็สิเว้าอยู่เอื้อยเจ้าเบิ่งเฮาน่ะย่านแม่เฮาน่ะเมื่อยเมื่อยอุตส่าห์
จ้าง
จ้างให้
มาป่านนี้เจ้าไปสิห่วงหยังบ่แล้วก็สร้างมันกว่า
ก็มีติบมีตับก็แจกมาพร้อมนั่นเนาะ
ก็เห็นตีจ้างเอื้อยแน่ก็บ่ได้
แม่นเพิ่นบ่ทันได้แจกติบบ่
บ่บ่ของบ่แม่นเงินเพิ่นอันนั้นนะ
เขาก็ชื่อขนมชู่เขากินมือลกกาอันมือ
เออมื้อนั้นแล้ว
ขนมซองก้อน
แต่ว่าเงินขนาดเขาแจกมาแจกคนละ200ใช่คนละร้อยค่าหักอีกหายรุ่น100ไปรุ่น100เหลือ100กว่าบาทนึง
เออก็ดีแล้วเจ้าของหน้าบ่เอาก็ได้
โอ้ยกระปั่นกันใช่นะมันเมื่อยเฮ้ย
แล้วถามอ้ายเพิ่นเมื่อวานนี่เขาได้ติบได้หยัง
แม่แม่ปีนานี่นะโตกาน้ำลังเนื้อให้เราโตก่อน <laughs> เราสิได้ดำก่อนเฮา <sighs> ว่าไปทุกคน
กินน้ำอิ่มแล้วสิกินข้านบาด
เจ้าของหน้าว่ากินน้ำอิ่มและขี้ข้าน มื้อหน้าบ่กินบ่เลี้ยงแล้วเด้อเอ้ย <laughs> มันบ่ดู
เห็นรถไถ
ดีแล้วอ่อยมันบ่เว้าให้มันจบหน้าพ่อกูวาดเอาเด้อ
อันนี้หน้าเมียเด้อจ้าหน้าเมีย
พ่อเฒ่าไม่เฒ่าก็พาเห็นหน้าลายตาเถอะ
หลายคัก
ไปไปไปลงมาแล้วอยู่นั่นแหละ
มาลงลงลงเจชีแล้วฮะกับมาลองสวยเราอ่ะ
น้าพอน้ำแม่เด้อเขาก็บ่แม่นน้ำพอน้ำแม่เขาก็กันเลย
เออ
ใครจะขึ้นได้เขาก็ขึ้นแล้ววะ
คักแล้วเด้
อากาศนั่งนี่นะคะ
เพิ่นน่ะก็เฮ็ดหน้าวานเท่าใดปีก็เที่ยวมาดำนาแต่น้ำหมูเนาะ
มีอะไรยันหมูบ่ครบ
เออเออ
บ่มากกะยานไม่เกี่ยวแล้วบ่ครบ
คัน
วัน
ฮะ
ปีหน้าเราก็บ่มาแล้วเราขายหมูปีหน้า
อืม
ว่าได้
อุ้ยเจ้อุ้ยเจ้
อาเจอาเฮีย
ไปกันลูกกันลา
ว่าที่ว่าชมไว้เดี๋ยวนี้ท่านได้ขาย
เขาว่า นางเขาอันเป็นอันมื้อนี้นางเขาเป็นไอ้สาวไปสนีย์มาส่งพัสดุเขาว่ากระเทยบรรคามาสร้างโค้ดของมาแก๊สหนึ่ง
อืม
โอ้โหเนาะมันคือโลกนี้
กินแล้วแล้วก็ยาวจ้า กินเมื่อยๆแล้วก็มาสูบน้ำอยู่ข้างหน้าบัดนี้ ตั้งเรียนหลับทราบอยู่จอกป้าดโถไปหาเอ้ยเหียงก็เด้อบัดนี้อยู่ตะกร้าอยู่คนละสนให้นะ สู้ๆเด้อจ้าแซ่ซ้อนยังบ่ทันได้หูจักสื่อเขาเจ้าได้นี่นะ มื้อหน้าจักมาถามทุกคนถ้าเบิ่งคลิปหน้าโอ้สบุนเติมพลังแล้วยาวอย่างใหญ่เลย คนทางลังนี่ฮะก็เคยมาปีแรกได้เนี่ยเนาะ ปีหน้าสิมาอีกอยุ เออ <laughs> มันเป็นตามาบอบริยานกระเทยบอ เออ
โอ้ยกระเทยมาปาน
<laughs> ผู้ระวังสมัครน้ำว่าไปพี่น้องอันนี้ถามเล่นๆเด้อ เบิ่งไปหาตังลี่ขี่ตังเซาอยู่ไสเด้ผู้หลังควายเนี่ยเอาสบายดีก่อนเจ้า
สบายดี
ขอบใจป้าน้ำป้าซื้อน้ำให้กิน
ขอบคุณค่ะป้า
เอาเจ้าจับเอาบ่นี่จับเบิดทงนี่ลูกเอ้ยบางครั้งเป็นจกเอา มันมีน้ำกับขนมบางครั้งเลือกเอา
ไข่มุก
บ่มั่นใจน่าจะมีมั้งคือว่าเออแสงใส่อยู่โป่งลงลุ่มนะลูกมาห้ามกระจก อยู่ตามทงไห้ทงนาบัดนี้แกเป็นบอกกัดก้นใส่ก็ได้ลูกบังห้ามกัดก้นแล้วก็บีบลงรถเออ นี่กัดก้นนะคะบ่ได้ต้องมัดเออ แบบนี้แหละ
มันครึ่งหนึ่งเลยนะนมปัง
ใช่แล้วไปที่หิวมันเป็นหมู่ข่อยที่ไปส่งให้เอ้ยแหงปะบางครั้งถือเอาธงน้ำนะจังดูดบัดนี้ชิมมั้งเพิ่นน่ะมากแต่ซาไทย กินยามใดก็บ่เปลี่ยน ไปส่งน้ำให้เอ้ยแหงกับไอ้แหล่จ้า อยู่หัวไห้ไปนาผมก็แนวนี้แต่ว่าเฮ้ยเสียทำบริการนะคะปันได้เสียสิจกเงินเสียเลี้ยงเด้อยากกินเงินเสียเด้เสีย <laughs> หูบ่ได้ยินอีกโว้ย <laughs> เอาน้ำเย็นๆมาให้ พอดีมีเอื้อย FC เราเลี้ยง สบายดี <laughs> อ้ายเรายังบ่เคยสบายดีอ้าย
สบายดี
โดยต่อไปก็เคยเลยพี่น้องผู้ใดมาหน้าทงนี้คือสบายดีเบิดมือเบิดเว้นโอ้มือนี้ใส่กรุ๊ปใส่หมวกเลยมาเอาเร็วมันสิละลายแดดแจ้งแป้งเลยเอ้ยแห้งนะเพิ่นเอาโอวัลตินไอ้แหล่แล้วเอากาแฟนมทุกคนนี่สั่งได้ตามใจมักจ้ะ
เพราะว่าเราเองก็สิเอา
เลย <laughs> เจ้าที่ก็ยากบ่เป็นหยังมื้อแลงซื้อมาให้ใหม่
กินคนละครึ่งก็ได้ติ
พี่น้องมันควร <laughs> นี่นี่มันเห็นหรือบ่เห็นบ่ฮู้
นอกแบบว่ามันก็ดีๆอยู่มันถึงเที่ยงแล้วมันจะ
เจ้าเย็นแล้วมันก็ขวมจากรถ
ทีก็ยาก
กำลังเว้าว่าสิได้แฮงได้ซุมเพิ่นปั่นกันคนละครึ่งเดี๋ยวขึ้นไปจะสิไปซื้อมาให้ใหม่อ่ะกินคนละน้อยก่อน เพราะว่าตอนนี้แต่ละคนเขาได้คู่หมดแล้ว นี่เด้อขนมกินได้จ้า
โอ้ยมีแฮงเลยลุงแหละแต่ว่าจะทีกินก่อน
<laughs>
อ้าวให้มันแบกน้องขึ้นมามันเงียงก็ไข่เลย
ไอ้มากินก่อนเจ้าที่กินก่อนเจ้าเดี๋ยวเบิดอีกได้นะครึ่งหนึงนะอีต้นได้แบ่งให้สองเทื่อยังขอหมดสองเทื่อโอเค ทุกคนจะซ้อนสั่งมาให้ไหมกินข้าวเจ้ากินอยู่พี่บ่
แม่น้ำเพิ่นสิมาพี่จ้ะ
เสี่ยวตอนเที่ยงหรือขึ้นแต่โลกามื้อแลง น้ำนี่
ตอนแลงพู้นแหละ
เอามื้อแลงเลยบ่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาสิจบคลิปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นจะได้ก็ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่ซื้อน้ำเลี้ยงคนงานในมื้อนี้ เฮงๆ รวยๆ กว่าเก่าเด้อเอื้อย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ให้ฮั่งให้มีกว่าเก่า
สาธุ เบิ่ง
ที่เจ้าทานก็กินน้ำกะ
เจ้าที่กินน้ำสองเทื่อผู้ มื้อบ่ได้พากันลกกะบ่มีน้ำ ให้เขามาสูบน้ำใส่ให้บ่